กางเกงยีนแฟชั่นผู้หญิงนะคะ งานเมกานะพี่ ป้ายกระทิงชมพู มาดูเลยว่าจะดุเดือดกันแค่ไหนนะคะ เอากาปีส้มมาด้วยก็ได้พี่เอ พรุ่งนี้มาลงเพิ่ม ยี่สิบลูก กาปีส้ม สองพันเก้าร้อย บาทพองานดีสีดี ลูกค้าชอบนะคะ วันนี้มาลงใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาลงอีกนะคะ นี่ Ready Fashion Jean นะคะ กระทิงดุแค่ไหนมาชมดีกว่า กระสอบ สี่สิบห้า โล ประมาณ หนึ่งร้อย ตัว ตัวแรกก็ขาเดฟมาเลยจ้ะ
แน่นอน
คราแบบคราทรงคราไซส์นะคะพี่ ขาเดฟค่ะก็บอกขาม้าขาบานมีทุกขา
อืมเอ๊ะ
ไซส์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหกบวกลบ
เดินไปรับสายดิ
ใช่เหรอ
อืม จะบอก
กระบอกมีทุกขาเพราะว่าเป็นงานแฟชั่นนะคะ ผู้หญิง งานค่อนข้างโอเค ค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ
สาบาน แฟชั่นก็คือแฟชั่นนะ
ใช่ มีทุกขาเลยคุณพี่
คุณรวม
เนี่ยค่ะเดฟงานงานโอเคนะ เปิดหลายรอบแล้วนะคะ งานโอเค เปิดหลายรอบเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้รีวาย
อ๋อ สองพันเก้า มีรีวายด้วย
สาบานอ่ะรีวาย
ธนาคารโทรมาปล่อยกู้แล้ว
เออ
นี่
กูว่าเขาโทรมาทำไมวะ
ดูดิ
โทรมาเขาจะทำเสนอให้เขากู้เงิน
ใหม่มาก
เอาเหรอกูก็ไม่รู้นะ
แต่งขาดด้วยจ้ะตัวนี้
เอารู้ได้ไง
มึงไม่บอกเขาอ่ะอ๋อผมกำลังร้อนเงินเลยครับขอกู้หน่อย เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
มีแบรนด์กรุบกรุบจ้า
ค่ะเจ๊
รับรีวิวได้เลยบอกเลย ราคา สองพันเก้าร้อย บาทรีวิวใครส่งฟรีนะจ๊ะ
มีเมียใหม่มาเสนอไหมครับ
รับกระสอบใหม่ได้เลยคุณพี่บริษัทเดียวกันงานออกเหมือนกันนะคะ
มีเยอะมีเป็นร้อย
ลงใหม่ๆเยอะมาก ลงเมื่อวานนะอันนี้ลงเมื่อวานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แค่ลงอีกนะคะ
ตัว
บอกเลยว่าขายดี งานไหนที่แคลมาแล้วลงบ่อยๆอ่ะพี่เล่นได้ทุกงานนะบอกเลย
ไม่ดีไม่เอามานะ
ป้ายห้อย ใช่
ไม่ดีสั่งรอบเดียว
ไม่ดีตัดมาไม่ดีปุ๊บแจกเลย แจกทั้งร้านเลยไม่ขายนะคะ
พี่จะบอกรับรีวิวค่ะ
เลิก
รับรีวิวก็เออ
เลิก
เห็นแล้ว เบนอ่านซ้ำนะคะ
จบเลยนะ
เออ
ไม่ถึงสิบตัวเลย รับไปแล้ว
ใช่ เพราะว่าเขารู้ไง รู้ว่าของมันดีไง
ของสวยต้องไม่ต้องพูดเยอะ
แน่นอน แน่นอนจ้ะนี่ยี่สิบหกก็มีพี่ มีทุกไซส์ไปถึงประมาณสามหกสามแปดเลย
ขาบาน
วันนี้ใครก็ใส่ขาบานขาม้านะทุกคนคือมันกำลังฮิตนี่ทรงเหมือนทรงช่างปะเนี่ย
ขาบานเนี้ย เอวสูงขาบานนี่เดฟ
มีมีติดเดฟอยู่ป้ายนี้ติดเดฟอยู่
กระบอกใหญ่
อืม
ตรงบอกเล็ก
งานสะอาดพี่งานขายได้ขายดีแน่นอน เฮ้ยลืมโชว์
ซีเคเหรอ
ลืมโชว์ค่ะ ซี เค นี่มีเทสอะไรอ่ะ
อืม
รอแจกโอ้ยพี่โจ๊กรอแจกไม่ได้หรอกถ้างานไม่ดีถึงแจก งานไม่ดีตัดมาไม่ดีปุ๊บไม่ไม่ขายนะคะทุกคน งานไหนเราเอาแต่งานดีๆสวยๆนะทั้งนั้นนะคะมาขายนะเพราะว่าถ้าลูกค้าเอาไปขายดีเนาะเราก็ขายดีนะคะเราไม่เน้นขายรอบเดียวจบนะ
โอ้ตัวนี้น่ารัก
งานใหม่งานใหม่ดีไซน์เขาแบบแบบละตัวอะไรอย่างงี้นะดูดิสีดีมาก
เดฟ
อันไหนอันไหนดีก็บอกดีนะทุกคน เล่นได้เลยเนี่ย ปลายปลายขาน่ารักเลยดูดิ
กระบอก
ทุกทุกแบบเลยแฟชั่นเลยเอองานดีมากเลย
ทรงสวยนะ ทรงสวย นี่ค่ะบาน
นี่สีฟอกก็มี งานดีนะ
อุ้ยตรงนี้มีซิป
พี่ๆรับกระสอบใหม่ได้เพราะว่าบริษัทเดียวกันบอกเลยเอาว่าเอาแฟชั่นหญิงป้ายกระทิงนะคะ
เนี่ยดูดิมีแต่สีแบบใหม่ๆ
สีดีมากเลยอ่ะบอกเลยนะคะ ตบตีแย่งชิงกันเลยนะบอกเลยลูกค้าขาย
เนี่ย
นี่
มีป้าย
ความใหม่พี่ป้ายคือแบบยังไม่ได้ ยังไม่ได้แกะอ่ะจริงๆดูดิ แล้วเวลาที่ใครรีวิวใครให้ดูทุกตัวอยู่แล้วนะ
งานไปดูทุกตัว
รีวิวอะไรเยอะสุดวะเลยอนสี่ร้อยตัวใครให้ดูทุกตัวพี่ๆ
หลังๆรีวิวไม่ได้แล้ว
ของไม่พอขาย
ไม่พอ
หลังๆไม่ได้รีวิวแล้วเลยอนขาสั้นของไม่พอขายนะคะ
ทอมมี่ ทอมมี่ป้ายหนัง
เป็นไง สองพันเก้าร้อย มีทอมมี่ป้ายหนังให้ลุ้นน่ะไปลุ้นเองนะคะเรื่องแบรนด์นะพวกแบรนด์การันตีไม่ได้เลยนะทุกคน
เดฟอีกแล้วเดฟ
เดฟติดเดฟเยอะอยู่นะเนี่ยงานดีมากเลย สองพันเก้านี่ สองพันเก้านี่เกินคุ้มนะ บอกเลยนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพผ้าที่ออกมา คือแค่ไม่อยากขายแพงนะ อยากขายแบบเร็วๆนะคะ พี่ทักแชทแล้วได้เลย ของดีของพี่โจ๊กรอก่อนนะหุยดูความใหม่ดิ ใหม่กรับ
โจ๊กของผู้หญิงไปขายด้วยดิพี่โจ๊กว้าว
นี่อุ้ยรีวาย
ของผู้หญิงไปขายไหมพี่โจ๊ก
พี่โจ๊กของพี่หญิงไปขายแล้ว อยากเห็นหน้าแม่ค้าจังเลย มาเจอได้ที่โกดังค่ะทุกคน อย่ามาตามทวงหนี้ก็พอนะคะ
นะคะหนีหนี้อยู่ให้เจอให้เห็นหน้าไม่ได้
เออ เห็นหน้าได้หนีหนี้อยู่แล้วช่วงนี้ forever จ้า forever เราแบบขาเดฟด้วยดูดิ อุ้ยเลิศ นี่ดูความใหม่ป้ายห้อย
สีดิ
สีดีมากบอกเลย งานป้ายนี้แบบแค่ภูมิใจนำเสนอนะ ถ้าเป็นแฟชั่นยีนหญิงนะคะ ดูดูความเข้มดิ ไซส์ดีนะ ยี่สิบหกถึงสามสิบหกบวกลบนะคะ มีทุกไซส์อ่ะ ยี่สิบหกก็มี
แก๊ปค่ะแก๊ป
สองพันเก้ามีแบรนด์ก็ โคตรคุ้มเลยนะ เพราะว่าใหม่ไม่พอมีแบรนด์อีกนะจ๊ะ เอวยืดปนมาด้วยนี่ ขามาขาบาน ขาก็บอกเนี่ย โอ๊ย ใส่แล้ววินเทจมากตัวนี้ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่น้อยนะคะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะแจ้งลูกค้าตลอดนะคะ ทุกคน เวลาแคร์รีวิวอะไรอะ แจ้งหมดเปอร์เซ็นต์เปื้อนส่งเปื้อนเสียเปอร์เซ็นต์ขายได้ยังไงมีอะไรบ้างค่ะเดฟเนี่ยป้ายห้อย รีวายปะ
อืมไม่มีอะไรบอก
รีวาย เนี่ยทุกคนรีวายปะ กระสอบ สี่สิบห้า โลประมาณหนึ่งร้อยค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยตัวค่ะค่ะเดฟด้วยนี่
แบบสภาพแบบ
เกินราคาเอาจริง
สภาพใหม่ เหมือนกันกัน
สภาพน่าจะขาย สามพันห้าร้อย จริงๆ แต่ไม่ขายนะ ขายเร็วๆไปเลยนะ พี่ๆจะได้ไปทำราคากันได้เนาะ forever อีกแล้วจ้ะ กระสอบ สี่สิบห้า โลนะคะ
American Eagle ผ้ายืดดึงๆ ตัวนี้
ขาเดฟเยอะอยู่นะคะ ลูกนี้ อ่า สีสีก็มีบ้างเด้อแล้วแต่ลูกนะคะ
โอ้ยเดทจัด
นอลูกนี้ออกเดฟเยอะนะ เดฟเยอะบอกเยอะ
ตัวนี้แก๊ป
แกปอีกแล้ว เราเปิดเจอแกปไปยัง
เจอ
เจอไปแล้วเนาะรีวายอุ้ยแบรนด์เยอะอะพี่ขาเดฟอีกแล้วดูดิ ระวังเลือดไม่เดินนะคะ เวลาไปขายต้องบอกลูกค้า ป้ายห้อย แดงแรงฤทธิ์โอ้ยสะกิดขาดสะกิดขาดด้วยนิดหน่อย
อืม
เวลารีวิวแล้วของสวยก็จะมีความสุขในการรีวิวนะคะ
ตัวนี้โคตรเท่เลย
มันจะมีสีปนบ้างบางกระสอบนะคะ
เอวสูง
พี่ไม่ต้อง worry ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่างานดีขายได้ค่ะ แจ้งไว้ก่อนเลยนะจ๊ะเพื่อบางคนแบบทำไมมีสีไม่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรมีสีแต่ขายได้ขายคล่องงานสะอาดนะคะ ทุกคนนิดหน่อยไม่เยอะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะคะ
อืม
ป้ายห้อยเยอะมาก สองพันเก้าร้อย บาท สี่สิบห้า โลนะคะ
เกินคุ้มแล้ว
เกินเออ นี่พูดจริงๆ เกินคุ้ม
ไม่สูง
ขาเดฟอีกแล้วจ้าโอ้ยไซส์เราเลยปะเนี่ย
ตัวนี้
บางทีมันไซส์ S นะลูกค้า โอ้ย detail ค่ะ ปักปักค่ะทุกคนจ๋า มาเรามาโชว์เลย แค่ช่วงนี้ใครอยากโชว์ของนะคะ เพราะว่าของแค่ดีจริงๆนะพี่นะ งานแฟชั่นยีนหญิงขาม้าขากระบอกขาเดฟขาบาน รวมกันเลย สองพันเก้าร้อย บาท เกินคุ้มเกินราคาแน่นอนค่ะพี่ค่ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวบวกลบนะคะ ไซส์ก็จะประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก บวกลบเหมือนกัน สนใจสั่งได้เลยค่ะ ของลงใหม่ๆอีกนะคะพรุ่งนี้